รีวิวกินด้งอร่อยอร่อยแบบนี้ สั่งเลย แล้วก็ใส่ข้าวญี่ปุ่น อันนี้ไม่ใช่ข้าวแบบเปรี้ยวหวานนะ เป็นข้าวร้อนญี่ปุ่นธรรมดานี่ฮะ หลังจากใส่ข้าวร้อนเข้าไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นเข้าไปรอบนึงนะครับ อ่าดูโอเค ปลาไหลสองชิ้นนะครับ แล้วก็ฮอตเตะสองชิ้น แล้วก็มีฟุยกรา ตับห่านลงไปอีกนะครับ หอยปีกนกอีกสองตัว มาดูกันนะครับว่าจะน่าทานขนาดไหน ปลาแซลมอนหั่นเต๋า ฮามาจิหั่นเต๋า ทูน่าใส่ตรงนี้อีกทูน่า อีกะ ปลาหมึกญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นวากิว เอ ซี นะฮะทับเป็นลายเซโซสวยน่าทานมากนะครับ โอเค เนื้อวากิวแล้วก็เป็นต้นหอมนะครับ ใส่ตรงกลางเลยจ้าโอเค แล้วก็ไข่ปู สวยงาม ไข่ปลาแซลมอน ดูดิครับว่าน่าทานขนาดไหนนะครับ ดูเลย โอ้โหนะราดด้วยซอสญี่ปุ่นเข้าไปอีกทีหนึ่งอื้อหือ น่าทานมากๆนะครับ ครับ น่าทานมากๆเลย โมริด้ง